ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ระบบสาธารณสุขของประเทศไทย ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ได้เกิดการระบาดโรคติดต่อเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ในประเทศไทย ตั้งแต่ต้นปี 2563 จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่พบผู้ป่วย อย่างไรก็ตาม เราก็สามารถฟันฝ่า และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การนำของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้ประกาศมาตรการข้อปฏิบัติอย่างเข้มงวด โดยการติดตามของคณะกรรมการโรคติดต่อของทุกอำเภอ ทำให้ประชาชนในจังหวัดบุรีรัมย์ปลอดโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 การแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกภาคส่วน เมื่อปฏิบัติงานเสร็จในแต่ละปี จึงมีกิจกรรมการประชุมวิชาการสาธารณสุข เพื่อเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับบุคลากรสาธารณสุข ที่ปฏิบัติงานในทุกระดับ การประชุมวิชาการสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่ 25 ในปีนี้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 11 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 ณ โรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การนำของนายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ จังหวัดบุรีรัมย์ที่ว่า ศูนย์กลางการท่องเที่ยว อารยธรรมขอม และกีฬามาตรฐานโลก เศรษฐกิจมั่นคง สังคมสันติสุขก้าวดี ภายใต้การบริหารงานสาธารณสุขของนายแพทย์วิทิต สฤษดิ์ดีชัยกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนา ด้านการบริการทั้ง 3 ระดับ คือระดับประถมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ จนเกิดผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นับเป็นความภาคภูมิใจยิ่ง ในปีพุทธศักราช 2563 จังหวัดบุรีรัมย์มีผลงานสาธารณสุขดีเด่นด้านต่างๆ ดังนี้ รางวัลหน่วยงานดีเด่น ด้านการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมได้แก่ โรงพยาบาลโนนดินแดง มีแพทย์หญิงพัทรีเลาติเจริญเป็นผู้อำนวยการ รางวัลบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น จังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2563 มีดังนี้ สายแพทย์ โรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป นายภูวดลกิติวัฒนาสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ สายผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน นายธวัชชัยมากมน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธไธสง สายสาธารณสุขอำเภอ นายณรงค์พวงดาว สาธารณสุขอำเภอกระสัง สายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด นางเอมออนเสนานุริศ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ สายทันตแพทย์ นางวรัญญาสิริเมคา ทันตแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลละหารทราย สายเภสัชกร นางสาวรุ่งลาวัลย์เมินไทยสงฆ์เภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลคูเมือง สายพยาบาลตติยภูมิ นางชมนพัฒน์กุลสิทธิชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ สายพยาบาลทุติยภูมิ นางทินีนาถศรีสุริยชัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลพระพลาชัย สายพยาบาลปฐมภูมิด้านบริหาร นางทิพวรรณพึ่งป่า พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสัมพันธ์ ตำบลประทัดบุ อำเภอประโคนชัย สายพยาบาลปฐมภูมิด้านปฏิบัติการ นางสาววิไลวรรณสิงห์สวัสดิ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโกรกประดู่ ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศ สายสาธารณสุข นายประเสริฐเพชรไทย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลกระสัง สายเทคนิคบริการ นางสาวปรางทองชำนิพันธ์ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองยาง อำเภอชำนิ สายสนับสนุน นายฉัตรมงคลสำรวมจิต พนักงานช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ สำหรับหน่วยงานด้านการบริหาร และสนับสนุนการบริการในระดับอำเภอ ได้ส่งเสริมและพัฒนาจัดการประกวดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ รางวัลชนะเลิศสำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านด่าน มีนายทวีศักดิ์ปรัชญาพฤกษ์เป็นสาธารณสุขอำเภอ รางวัลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่น ระดับจังหวัดได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองยาง อำเภอนางรอง มีนางรวิวรรณยอดสะเทิน เป็นผู้อำนวยการ ขอขอบคุณพี่น้องชาวสาธารณสุขทุกท่าน และเครือข่ายองค์กรที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการดำเนินงานขับเคลื่อนงาน ตามแผนงาน โครงการและกิจกรรมที่ผ่านมา ด้วยพลังความรักสามัคคีของพวกเรา และการร่วมด้วยช่วยกัน จะนำพาองค์กรของเราให้เกิดการพัฒนาทั้งทางด้านขวัญและกำลังใจ ความก้าวหน้าทางสายการอาชีพ และมีการปฏิบัติงานที่มีมาตรฐาน ส่งผลให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดี อยู่ดีมีสุข และเกิดผลสัมฤทธิ์แห่งงานนั่นคือ ประชาชนคนบุรีรัมย์มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป บุรีรัมย์โมเดลเฮลท์เป็นเลิศ ได้ก่อเกิดจากหัวใจได้ส่งเสริม ทุกภาคีภาคส่วนได้ต่อเติม ได้ริเริ่มสร้างสุขทุกปีมา เพื่อพัฒนามาตรฐานในทุกด้าน ทั้งบริหารวิชาการสร้างสรรหา เพิ่มคุณค่าบริการตลอดมา พัฒนาทั้งขวัญกำลังใจ เพื่อเป้าหมายคือประชาอยู่ผาสุข ลดความทุกข์เพิ่มสุขอายุไข ให้สมกับเมืองกีฬาที่ก้าวไกล สุขสดใสบุรีรัมย์สมล่ำลือ